วันที่ 3 พฤษภาคม 2567 นายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยนายฮวน เปโดร แชเรอร์ ผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคกรุงเทพ คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ประจำประเทศไทย หรือ ICRC และนางสาวแคทเธอรีน คลาร์กสัน หัวหน้าคณะผู้แทนกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies ร่วมเป็นประธานในงานกิจกรรม วันกาชาดและเสี้ยววงเดือนแดงโลก ประจำปี 2567 World Red Cross and Red Crescent Day 2024 ซึ่งมีแนวคิดหลักคือดำรงรักษาหลักมนุษยธรรม Keeping Humanity Alive และในโอกาสพิเศษที่สภากาชาดไทย ได้ร่วมลงนามในกฎบัตรสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมสำหรับองค์กรมนุษยธรรม The Climate and Environment Charter for Humanitarian Organization รวมถึงการตั้งเป้าหมายในการดำเนินงานเพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม โดยในปีนี้มีผู้แทนยุวกาชาดจากสภากาชาดไทย และสภากาชาดประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก จำนวนกว่า 100 คน จากโครงการ International Red Cross and Red Crescent Youth Network หรือ RCYN Hack Lab Workshop for Community Innovation พร้อมด้วยบุคลากรจากทั้ง 3 องค์กรจำนวนอีกกว่า 50 คน ร่วมทำกิจกรรมภายใต้แนวคิด รักโลกและการทำประโยชน์เพื่อชุมชน อาทิการสร้างบ้านปู การซ่อมแซมทางเดินธรรมชาติ การจัดการขยะและสร้างแนวกันขยะชายฝั่งที่ชุมชนบ้านบน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อร่วมกันอนุรักษ์พื้นที่ธรรมชาติ และระบบนิเวศตลอดแนวชายฝั่ง รวมทั้งปลูกฝังจิตสำนึกการรักษาสิ่งแวดล้อม และจิตอาสาให้กับเยาวชนอย่างยั่งยืน วีระวงศ์สวรัมถ่ายภาพ เฉลิมรัตน์น้อยกลาง รายงาน